เรียนคณะกรรมการการประเมินขอมีและขอเลื่อนวิทยฐานะทุกท่าน ดิฉันนางสาวนูรมา หะมัด ดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านมะนังปันยัง ปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ตำแหน่งโดยการริเริ่มพัฒนาให้คุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงขึ้น ได้ดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ บริบทโดยทั่วไปของโรงเรียนบ้านมะนังปันยัง โรงเรียนบ้านมะนังปันยังตั้งอยู่หมู่ที่สอง บ้านมะนังปันยัง ตำบลสามัคคี อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบหก คนค่ะ ในส่วนของสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ จากการติดตามผลการเรียนรู้ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภาคเรียนที่ หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนยังคงอยู่ในระดับที่ไม่เป็นที่น่าพอใจ โดยเมื่อพิจารณาสาเหตุเชิงลึกพบว่าเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์มีความกว้างขวาง และมีความซับซ้อน จำเป็นต้องใช้ทักษะการคิด การแก้ปัญหา และการสื่อสาร ทำให้นักเรียนหลายคนรู้สึกว่าบทเรียนมีความยากและท้าทายเกินกว่าที่ตนจะเข้าใจ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความไม่มั่นใจในการเรียน ขาดความกล้าที่จะตั้งคำถาม หรือแสดงความคิดเห็น จึงส่งผลต่อแรงจูงใจในการเรียนรู้ นอกจากนี้ สื่อการเรียนรู้และกิจกรรมที่ใช้ในชั้นเรียน บางส่วนยังไม่ตอบโจทย์ความสนใจของผู้เรียนกลุ่มปัจจุบัน ซึ่งเติบโตมาในยุคดิจิทัล และคุ้นเคยกับการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่มีความหลากหลายและท้าทาย ความไม่สอดคล้องนี้ทำให้ผู้เรียนไม่ได้รับการพัฒนาในด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และทักษะการคิดระดับสูงอย่างเต็มศักยภาพ อันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกว่าระดับที่ควรจะเป็น ด้วยความตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ ดิฉันจึงนำประเด็นปัญหาดังกล่าว เข้าสู่กระบวนการ พี แอล ซี ภายในโรงเรียน เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิด และหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกับเพื่อนครู กระบวนการ พี แอล ซี ช่วยให้ดิฉันได้รับข้อเสนอแนะเชิงสร้างสรรค์ เทคนิคการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนยุคใหม่ รวมถึงกำลังใจจากเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทำให้ดิฉันเกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ดิฉันจึงมีการริเริ่มพัฒนา โดยมีการค้นหา จากตำราหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมในด้านการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ พบว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เป็นแนวทางที่ตอบสนองต่อปัญหาที่พบได้อย่างชัดเจน เนื่องจากเป็นกระบวนการที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้น และยังช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง จึงทำให้เกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ ทักษะการคิด การแก้ปัญหา การสื่อสาร ซึ่ง ล้วนเป็นทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ในระดับสูง และการดำรงชีวิตในสังคมยุคใหม่ โดยครูมีหน้าที่อำนวยความสะดวก คอยช่วยเหลือสนับสนุนให้นักเรียนได้เกิดองค์ความรู้ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง และช่วยกระตุ้นการเรียนรู้เชิงรุกของผู้เรียนอย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้ ดิฉันจึงมีความตั้งใจอย่างยิ่ง ในการนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี มาปรับใช้และพัฒนาในชั้นเรียน เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจเชิงลึก กระตุ้นความสนใจในการเรียนวิทยาศาสตร์ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย โดยมีการจัดการเรียนการสอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ ดิฉันและนักเรียนได้ทำกิจกรรมการทักทายชั้นเรียนร่วมกันด้วยกิจกรรมที่มีชื่อว่า ถ้าครูบอกห้าเราบอกเฮ่ ถ้าครูบอกเฮ่เราบอกห้า เป็นกิจกรรมเตรียมความพร้อมเพื่อกระตุ้นความสนใจในการเริ่มชั่วโมงกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเริ่มจากครูทบทวนความรู้เดิมที่เรียนในชั่วโมงที่ผ่านมา เรื่องสัญลักษณ์ในวงจรไฟฟ้า โดยใช้คำถามเพื่อทบทวนและเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ จากนั้นร่วมกันเล่นเกมจับคู่สายฟ้าแลบ โดยแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสามกลุ่ม ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มแข่งกันจับคู่สัญลักษณ์ไฟฟ้า ให้ถูกต้องกลุ่มที่ชนะจะได้รับสติกเกอร์เพื่อแลกคะแนน จากนั้นครูนำกล่องปริศนามาวางหน้าชั้นเรียน ในกล่องซ่อนวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายสามวงจร คือวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของหลอดไฟฟ้า วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของมอเตอร์ไฟฟ้า และวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของหลอดไฟฟ้า จากนั้นครูเปิดสวิตช์หลอดไฟฟ้า หลอดไฟฟ้า และมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วให้นักเรียนสังเกตการทำงานของอุปกรณ์ทั้งสามว่าทำงานได้อย่างไร มีอะไรซ่อนอยู่ภายในกล่องนี้ ซึ่งคำถามนี้จะช่วยกระตุ้นความสนใจของนักเรียนในการที่จะหาคำตอบผ่านกิจกรรมการทดลอง การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ขั้นที่สอง ขั้นสำรวจและค้นหา นักเรียนส่งตัวแทนออกมาหยิบฉลากชุดนักสืบไฟฟ้า ซึ่งประกอบด้วย สาม ชุด คือ ชุดนักสืบไฟฟ้าของหลอดไฟฟ้า ชุดนักสืบไฟฟ้าของมอเตอร์ไฟฟ้า และชุดนักสืบไฟฟ้าของหลอดไฟฟ้า จากนั้นตัวแทนกลุ่มก็จะหยิบตะกร้าตามที่ตัวเองได้รับ แล้วกลับไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ระดมความคิดจากใบความรู้ ใบกิจกรรม ว่าจะต่อวงจรไฟฟ้าอย่างไร จึงทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงาน แล้วลงมือปฏิบัติกิจกรรมการทดลองการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้นักเรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง โดยครูมีหน้าที่คอยสังเกตชี้แนะช่วยเหลือนักเรียนระหว่างการปฏิบัติกิจกรรม เพื่อประเมินการทำงานกลุ่มและแจกสติกเกอร์ให้กับกลุ่มที่มีการวางแผน และมีความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมค่ะ ขั้นที่ สาม ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลการปฏิบัติกิจกรรมการทดลองเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย เพื่อเป็นข้อมูลสะท้อนความเข้าใจของผู้เรียน และครูมีการประเมินโดยการแจกสติกเกอร์ เมื่อนำเสนอเสร็จ จากนั้นนักเรียนและครูร่วมกันอภิปรายสรุปผลการปฏิบัติกิจกรรมโดยใช้คำถามเช่น วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายที่นักเรียนต่อในกิจกรรมประกอบด้วยอะไรบ้าง เพราะเหตุใดเมื่อปลดสายไฟฟ้าออกมาหนึ่งเส้นอุปกรณ์ไฟฟ้าจึงไม่ทำงาน จากนั้นครูได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย โดยใช้สื่อโปรแกรม PowerPoint ค่ะ ขั้นที่ สี่ ขั้นขยายความรู้ นักเรียนและครูร่วมกันยกตัวอย่างของเล่นของใช้ในชีวิตประจำวัน ที่นำความรู้เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายมาใช้ว่ามีอะไรบ้าง จากนั้นนักเรียนนำการ์ดอวยพรที่ออกแบบและตกแต่งจากชั่วโมงที่ผ่านมา และลงมือสร้างการ์ดอวยพรไฟฟ้า โดยนำความรู้เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายมาใช้ ครูมีหน้าที่คอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือระหว่างการสร้างการ์ดอวยพรไฟฟ้า ในขั้นนี้จะทำให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการต่อวงจรไฟฟ้า จนเกิดความเชี่ยวชาญและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ ขั้นที่ ห้า ขั้นประเมิน นักเรียนแต่ละกลุ่มนำการ์ดอวยพรไฟฟ้าของสมาชิกในกลุ่มมาโชว์ และติดไว้หน้าชั้นเรียนที่กระดานบอร์ดมินิไฟฟ้าแฟร์ โดยมีครูและเพื่อนต่างกลุ่มร่วมกันให้สติกเกอร์กับกลุ่มที่มีผลงานดีเด่น จากนั้นครูใช้คำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียน ประเมินการปฏิบัติกิจกรรมของนักเรียน และร่วมกันอภิปรายสรุปเนื้อหา โดยให้นักเรียนแสดงท่าทางประกอบเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียน เสร็จแล้วครูจึงมอบหมายใบงานเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ให้กลับไปทำเป็นการบ้าน และนำมาส่งคุณครูในชั่วโมงถัดไป ครูประเมินการปฏิบัติกิจกรรมตามสภาพจริง และจากการร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน โดยการประเมินผ่านต้องมีผลการประเมินอยู่ในระดับคุณภาพดีขึ้นไป ผ่านเกณฑ์ร้อยละ เจ็ดสิบ ค่ะ จากการที่ดิฉันได้ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และการคิดวิเคราะห์ ส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีแก่นักเรียนตามจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ ด้านความรู้ นักเรียนสามารถระบุส่วนประกอบและบรรยายหน้าที่ของแต่ละส่วนประกอบในวงจรไฟฟ้าได้ ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนสามารถต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย และเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย โดยใช้สัญลักษณ์แทนอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ และสามารถปฏิบัติกิจกรรม กลุ่มจนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี มีวินัยใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงาน ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ เจ็ดสิบ ทุกคนค่ะ สำหรับดิฉันนางสาวนูรมา หะมัด ครูโรงเรียนบ้านมะนังปันยัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง ก็ขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ